สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันพุธที่ 23 กรกฎาคมนะคะสำหรับวันนี้ราคาทองคำก็แกว่งตัว sideway เปิดตลาดที่บริเวณ 1,305 นะคะ แกว่งระหว่าง 1,305 ถึง 1,309 ปัจจัยที่กดดันราคาทองคำก็อย่างเช่น ค่าเงิน US ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่ระดับ 80.75 แล้วนะคะ ส่วนราคาทองในประเทศก็ถูกกดดันจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาที่ระดับ 31.76 บาทต่อดอลลาร์นะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเมกก็ยังอ่อนตัวลงนะคะ อยู่ที่ 102.14 เพราะฉะนั้นราคาทองคำก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงสำหรับวันนี้เนี่ยมีคาดว่าจะแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะ เนื่องจากไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญที่ประกาศนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆก็มีรองผู้ว่า BOJ ชี้ว่าภาวะเงินฝืดของญี่ปุ่นใกล้ยุติแล้วนะคะ ก็มีอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมา อัตราค่าจ้าง ก็เพิ่มขึ้นมานะคะ ผู้ประกอบการก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น ผู้บริโภคก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น ส่วนตัวเลขที่จะประกาศคืนนี้ของสหรัฐก็มีช่วง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ยอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ ถ้าดูภาพ แนวโน้มของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่า แกว่ง sideway อยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะของ sideway down เพราะว่าปัจจัยลบมีผลค่อนข้างมากกว่าปัจจัยบวกนะคะ ส่วนสถานการณ์ความรุนแรงใน ฉนวนกาซาหรือว่ายูเครนหรือว่าอิรักอาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาได้ แต่ว่าก็จะถูกขายทำกำไรนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าในช่วงที่จังหวะที่ปรับขึ้นมาเนี่ยจะให้เปิด short นะคะ สำหรับแนวรับมีที่บริเวณ 1,300 แล้วก็ 1,293 นะคะ แนวต้านที่ 1,310 แล้วก็ 1,318 นะคะ ถ้าดีดตัวแรงขึ้นมาบริเวณ 1,318 เป็นจังหวะเปิด short นะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ